เรามาดูแม่พลอยกัน แม่พลอยนี่ตอนซื้อมานี่อ้วนมาก แต่ตอนนี้เหลือแต่กระดูก นี่ลูกเขา ลูกเขา 9 เดือนแล้วล่ะ
อะไรนู้น ตรงไอ้นั่นมันไม่ได้ตรงของ ซีวาย
สมซีวายไม่ติดแล้วก็ผสมเขาเอาอะไรมาผสมให้ไม่รู้ มันก็เลยออกมาเหมือนแนวว่า เหมือนแนว วัวพระราชทานหรือเปล่า มีดาวอยู่บนหัว หาง มีดอก หางยอดดำ เป็นวัวแบบไหน วัวชนิดไหนบ่ไม่รู้จักวัวเนาะ ไอตัวนี้ผอมมากเลย <laughs> กินเลือก ดูอ่ะเหลือแต่กระดูก ตอนซื้อมาน่ะอ้วนมาก แต่พอมาอยู่กับเรา เราเลี้ยงแต่ฟางกับหญ้านะไม่มีอาหารให้กินก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ลูกเขาสวยอยู่ลูก เลี้ยงเอาไว้เอาลูก อยากจะถามผู้รู้นะคะว่าวัวมันเป็นแบบนี้มันเป็นโรคหรือว่ามันเป็นพยาธิแบบไหน หรือว่ารังแค ไหนมานี่สิดูหน่อย นี่ แต่เราไม่ได้ รักษาเขานะคะ เพราะว่าเห็นหน้าเขา ดีแล้วนะ เห็นหน้าเขาสวยแล้ว แต่ตัวช่วงคอเขาน่ะ มันเป็นลายๆเหมือน ขนหลุดหรืออะไรประมาณนั้นแหละ ตอนแรกเขาจะผสม นั่นแม่เขาแหละผสมอะไรไม่รู้แหละให้ ทีนี้มันไม่ติดเขาก็เลยเอาตัวนี้มา แล้วก็ออกมาเป็น ตัวนี้ ฝากคอมเมนต์ติชมมาด้วยนะคะ หัดทำคลิปหัดเลี้ยงวัว มือใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะ